บทเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ เรื่องความหลากหลายของสัตว์
วันหยุดนี้ลูกอยากไปเที่ยวที่ไหนครับ
ผมอยากไปสวนสัตว์ครับ ดีเลย งั้นหยุดยาวนี้เราไปเที่ยวสวนสัตว์กันนะ เย่เย่
ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลย
โอ้ยคุณพ่อครับ มีสัตว์เยอะแยะมากมายเลยครับ
ลูกคิดว่าสัตว์แต่ละชนิดมีโครงสร้างร่างกายเหมือนกันหรือแตกต่างกันไหมครับ
น่าจะแตกต่างกันนะครับ เพราะว่าบางตัวก็ตัวใหญ่ บางตัวก็ตัวเล็ก และบางทีก็เห็นสัตว์มีขาแล้วก็ไม่มีขาด้วยครับ
ใช่แล้วครับ สัตว์แต่ละตัวจะมีโครงสร้างที่แตกต่างกันตามชนิดของสัตว์นั้นๆ ซึ่งนอกจากบนบกแล้วยังมีสัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำด้วย เดี๋ยวเราลองไปดูกันเลย
โห สัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำก็มีมากมายหลายชนิดไม่แพ้สัตว์ที่อยู่บนบกเลยครับ เอ๋แล้วเราจะจำแนกสัตว์ได้อย่างไรบ้างครับคุณพ่อ
เราจะพบสัตว์ต่างๆมากมายในธรรมชาติหรือรอบๆตัวเรา ดังนั้นเพื่อให้สามารถศึกษาลักษณะของสัตว์ได้อย่างเป็นระบบมากยิ่งขึ้น นักวิทยาศาสตร์จึงได้จัดกลุ่มสัตว์ออกเป็นกลุ่ม โดยใช้ลักษณะการมีกระดูกสันหลังเป็นเกณฑ์ จึงสามารถแบ่งได้เป็น2ประเภท ได้แก่ กลุ่มสัตว์ที่มีกระดูกสันหลัง และกลุ่มสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลัง สัตว์มีกระดูกสันหลัง เป็นสัตว์ที่มีโครงสร้างของกระดูกทำหน้าที่เป็นแกนกลางของร่างกาย โดยมีลักษณะกระดูกเป็นข้อปล้อง ทำให้ร่างกายคงรูปร่างอยู่ได้ สามารถจำแนกออกได้เป็น 5 ประเภทดังนี้ 1. กลุ่มปลา 2. กลุ่มสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก 3. กลุ่มสัตว์เลื้อยคลาน 4. กลุ่มนก 5. กลุ่มสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม กลุ่มปลา เป็นสัตว์ที่มีกระดูกสันหลัง จัดเป็นสัตว์น้ำและจัดเป็นสัตว์เลือดเย็น เพราะสามารถปรับเปลี่ยนอุณหภูมิของร่างกายไปตามอุณหภูมิของน้ำได้ สามารถหายใจได้ด้วยเหงือกที่ทำหน้าที่แลกเปลี่ยนแก๊ส และมีถุงลมภายในช่องท้องที่ช่วยพยุงตัว สัตว์จำพวกในกลุ่มปลาก็จะมีพวกปลาการ์ตูน ปลาทอง ปลาหางนกยูง ปลาฉลาม กลุ่มสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก เป็นสัตว์เลือดเย็นเช่นเดียวกันกับกลุ่มปลาที่มักออกไข่ในน้ำ เมื่อฟักออกจากไข่แล้วจะเจริญเติบโตไปเป็นตัวอ่อน แล้วจึงเจริญเติบโตไปเป็นตัวเต็มวัยขึ้นมาอาศัยอยู่บนบก เป็นสัตว์ที่ชื่นชอบบริเวณที่มีความชื้น บริเวณที่ใกล้แหล่งน้ำ ถ้าเป็นตัวอ่อนก็จะหายใจโดยใช้เหงือก ถ้าเป็นตัวเต็มวัยก็จะหายใจโดยใช้ปอดและผิวหนัง มีอยู่ด้วยกันหลายชนิดเช่น อึ่งอ่าง ปาด จงโคร่ง เขียด ซาลาแมนเดอร์ กบ เป็นต้น กลุ่มสัตว์เลื้อยคลาน เป็นสัตว์เลือดเย็นที่มีผิวหนังหนา มีเกล็ดที่แข็ง แห้ง หรือมีกระดองแข็งปกคลุมทั่วลำตัว ใช้ปอดในการหายใจ โดยการเคลื่อนไหวของสัตว์ประเภทนี้ก็จะขึ้นอยู่กับลักษณะของสัตว์นั้นๆ เช่น ถ้าหากเป็นงูก็จะใช้การเลื้อย ถ้าหากเป็นสัตว์ที่มีสี่ขาก็จะใช้ขาในการเคลื่อนที่ โดยส่วนใหญ่จะอาศัยอยู่บนบก เช่น จิ้งจก ตุ๊กแก กิ้งก่า จระเข้ หรืองู ส่วนบางชนิดที่อาศัยอยู่ในน้ำก็จะจำพวกเต่าทะเล หรืองูทะเลเป็นต้น กลุ่มนก เป็นสัตว์เลือดอุ่นที่เปลี่ยนโครงสร้างร่างกายจากขาคู่หน้าให้เป็นปีก มีเกล็ดที่ขาและนิ้วเท้าพร้อมกับขาหลังอีกหนึ่งคู่ ร่างกายจะปกคลุมด้วยขนที่เป็นแผลงและเป็นปุย ปากเป็นจะงอยแหลมไม่มีฟัน โดยมีลักษณะพิเศษคือ กระดูกทั่วร่างกายจะเป็นโพรง กลวง เบา ประกอบกับมีถุงลมติดกับปอด ทำให้น้ำหนักตัวเบา จึงเป็นเหตุให้สามารถขึ้นบินได้นั่นเอง โดยส่วนใหญ่สัตว์จำพวกกลุ่มนกก็จะเป็นนก เป็ด ไก่ ห่าน และหงส์เป็นต้น กลุ่มสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม เป็นสัตว์เลือดอุ่นที่ตัวเมียจะมีลักษณะพิเศษก็คือ จะมีต่อมน้ำนมไว้สำหรับเลี้ยงลูกอ่อน มักมีขนเป็นเส้นคอยปกคลุมอยู่ตามทั่วร่างกาย มีรูหูใบหูช่วยในการรับเสียง สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างหลากหลายวิธีไม่ว่าจะเดิน วิ่ง กระโดด หรือว่ายน้ำ โดยสัตว์กลุ่มนี้จะหายใจโดยใช้ปอด โดยส่วนใหญ่มักจะอาศัยอยู่บนบก เช่น สุนัข แมว ช้าง วัว ลิง ตุ่นปากเป็ด แต่ก็มีบางชนิดที่อาศัยอยู่ในน้ำ เช่น วาฬ พะยูน โลมา เป็นต้นนั่นเองครับ สัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลัง จะเป็นสัตว์จำพวกที่ไม่มีกระดูกสันหลังเป็นแกนกลาง ไม่มีโครงกระดูกภายในลำตัว โดยส่วนใหญ่มักจะมีขนาดเล็ก ถ้ามีขาก็จะมีขาจำนวนมาก และการเคลื่อนที่ก็จะแตกต่างกันตามชนิดของสัตว์ สามารถจำแนกออกได้เป็น 8 ประเภท ดังนี้ 1. ฟองน้ำ 2. สัตว์ที่มีลำตัวกลวงหรือมีโพรง 3. หนอนตัวแบน 4. หนอนตัวกลม 5. สัตว์ที่มีลำตัวเป็นปล้อง 6. สัตว์ทะเลที่มีผิวขรุขระ 7. หอยและหมึกทะเล และ 8. สัตว์ที่มีขาเป็นข้อ ฟองน้ำ จะมีลักษณะลำตัวเป็นโพรง หรือมีรูพรุนเพื่อให้น้ำและอาหารสามารถไหลผ่านเข้าไปได้ในลำตัว และเพื่อดูดซึมแก๊สออกซิเจนและอาหาร จากนั้นแล้วจึงปล่อยน้ำและกากอาหารออกทางช่องน้ำออก ฟองน้ำทุกชนิดจะไม่มีระบบประสาท จะอาศัยอยู่ในน้ำ และส่วนใหญ่จะอยู่ในทะเลมากกว่าอยู่ในน้ำจืด โดยจะเกาะติดกับหินใต้ท้องทะเล ไม่มีการเคลื่อนที่ ลักษณะทั่วไปจะคล้ายพืช ไม่มีหัว ไม่มีปาก และไม่มีทางเดินอาหาร ซึ่งฟองน้ำแต่ละชนิดจะมีสีและขนาดที่แตกต่างกัน ใช้การสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศและไม่อาศัยเพศโดยการแตกหน่อ พวกสัตว์ลำตัวกลวงหรือเป็นโพรง จะมีช่องกลวงภายในลำตัวโดยมีลักษณะเป็นช่องเปิด ทำหน้าที่เป็นทั้งปากและทวารหนัก เพื่อให้น้ำและอากาศสามารถเข้ามาสู่ภายในช่องได้ หลังจากแลกเปลี่ยนแก๊สและกินอาหารแล้วจะดันน้ำและของเสียผ่านทางช่องเปิดนี้ออกสู่โลกภายนอก สัตว์พวกนี้ทุกชนิดจะอาศัยอยู่ในน้ำเค็ม เช่น ดอกไม้ทะเล แมงกะพรุน ปะการัง มีเพียงไฮดราที่อาศัยอยู่ในน้ำจืด โดยใช้การสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศและไม่อาศัยเพศ โดยการแตกหน่อ หนอนตัวแบน ลักษณะลำตัวนิ่ม ไม่มีแขนขา ตัวจะแบนยาว ส่วนหัวจะมีปาก ส่วนท้ายจะไม่มีทวารหนัก โดยส่วนใหญ่จะเป็นปรสิตในร่างกายของสิ่งมีชีวิตอื่น คอยดูดกินเลือดหรือสารอาหารจากสิ่งมีชีวิตนั้นๆ สามารถพบได้ทั้งน้ำจืดและน้ำเค็ม สามารถสืบพันธุ์ได้ทั้งแบบอาศัยเพศและไม่อาศัยเพศ และยังพบลักษณะสองเพศในตัวเดียว สิ่งมีชีวิตที่พบคือพยาธิใบไม้และพยาธิตัวตืด หนอนตัวกลม จะมีลำตัวกลม ยาว หัวท้ายจะมีลักษณะค่อนข้างแหลม ลำตัวไม่เป็นปล้อง เป็นพวกที่เราเรียกว่าปรสิตทั้งในพืชและในสัตว์ ซึ่งจะใช้การสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศเท่านั้น เพราะเพศผู้และเพศเมียจะแยกคนละตัวกัน จะพบในพยาธิไส้เดือน พยาธิปากขอ พยาธิเส้นด้าย และพยาธิตัวจี๊ดเป็นต้น สัตว์ที่มีลำตัวเป็นข้อปล้อง ลักษณะลำตัวกลม ยาว คล้ายปล่องวงแหวนต่อกัน โดยผิวหนังจะเปียกชื้น มีระบบประสาทและระบบทางเดินอาหารในร่างกาย พร้อมกับระบบหมุนเวียนเลือดแบบปิด สามารถสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศและแบบไม่อาศัยเพศได้ เพราะพบลักษณะสองเพศในตัวเดียว สิ่งมีชีวิตที่พบคือ ไส้เดือนดิน ปลิงน้ำจืด และทากดูดเลือด สัตว์ทะเลผิวขรุขระ ผิวหนังตามลำตัวหยาบ ขรุขระ ผิวสัมผัสจะแข็ง เพราะจะมีสารจำพวกหินปูนเกาะอยู่ จะไม่มีส่วนหัวที่แน่นอน จะใช้เท้าที่เป็นหลอดเล็กๆใต้ลำตัวในการเคลื่อนที่ สามารถสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศและแบบไม่อาศัยเพศได้ โดยเพศผู้และเพศเมียจะแยกคนละตัวกัน สิ่งมีชีวิตที่พบคือ ดาวทะเล ปลิงทะเล เม่นทะเล หอยและหมึกทะเล ลักษณะลำตัวอ่อนนิ่ม ถ้าเป็นหอยจะมีเปลือกแข็งที่มีสารจำพวกหินปูนหุ้มลำตัวอยู่ ใช้หัวใจในการสูบฉีดเลือดของระบบหมุนเวียนเลือด เคลื่อนที่ได้โดยใช้ส่วนกล้ามเนื้อท้องที่ยื่นออกมาเพื่อการเคลื่อนที่ พบได้ในหอยต่างๆ เช่น หอยแครง หอยสัง หอยโข่ง และหอยทาก เป็นต้น หมึกทะเล จะมีโครงแข็งอยู่ในลำตัว ใช้ระบบหมุนเวียนเลือด เคลื่อนที่ได้โดยใช้หนวดและการพ่นน้ำออกจากลำตัว ส่วนใหญ่จะอาศัยอยู่ในน้ำเค็ม มักจะออกลูกเป็นไข่ เช่น หมึกกระดอง หมึกกล้วย และหมึกยักษ์ สัตว์ที่มีขาเป็นข้อ ลักษณะลำตัวจะมีเปลือกแข็งห่อหุ้มร่างกาย ส่วนขาจะเป็นลักษณะข้อๆมาต่อกัน มีระบบหมุนเวียนเลือด ระบบประสาท และระบบทางเดินอาหารที่สมบูรณ์แล้ว ใช้การสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ โดยการออกลูกเป็นไข่ ถ้าหากเป็นแมลงจะมีลักษณะลำตัว3ส่วนคือ ส่วนหัว ส่วนอก และส่วนท้อง ถ้าเป็นบางชนิดจะมีลำตัว2ส่วนคือ ส่วนหัวรวมกับส่วนอก และเป็นส่วนท้อง สิ่งมีชีวิตในกลุ่มนี้คือ ยุง มด แมงมุม แมงป่อง กุ้ง กิ้งกือ ตะขาบ เป็นต้นนั่นเองครับ และนี่ก็คือการจัดกลุ่มสิ่งมีชีวิตด้วยเกณฑ์ของลักษณะการมีกระดูกสันหลังและไม่มีกระดูกสันหลังนั่นเองครับ ก่อนจากกันไป ก็มีเกมสนุกๆมาให้พวกเราได้ลองเล่นกันด้วยครับ จะเป็นยังไงตามมาดูกันเลย เกมทายภาพจัดกลุ่มสิ่งมีชีวิต คำชี้แจงคือ ให้นักเรียนดูภาพและบอกประเภทของสัตว์มีกระดูกสันหลัง และสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังให้ถูกต้อง ภาพแรกครับ สลาแมนเดอร์ จับเวลาครับ
5, 4, 3, 2, 1.
สลาแมนเดอร์เป็นสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังครับ ภาพต่อมาครับ ตะขาบ ถ้าพร้อมแล้วจับเวลาครับ
5, 4, 3, 2, 1.
ตะขาบเป็นสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังครับ ปลาหางนกยูง ถ้าพร้อมแล้วจับเวลาครับ
Five, four, three, two, one.
ปลาหางนกยูงเป็นสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังครับ ภาพต่อมา ผีเสื้อ ถ้าพร้อมแล้วจับเวลาครับ
Five, four, three, two, one.
ผีเสื้อจัดเป็นสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังครับ ภาพต่อมา นกฮัมมิงเบิร์ด ถ้าพร้อมแล้วจับเวลาครับ
Five, four, three, two, one.
นกฮัมมิงเบิร์ดจัดเป็นสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังครับ ภาพต่อมา แมลงวัน ถ้าพร้อมแล้วจับเวลาครับ
Five, four, three, two, one.
แมลงวันเป็นสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังครับ ภาพต่อมา ค้างคาว ถ้าพร้อมแล้วจับเวลาครับ
Five, four, three, two, one.
ค้างคาวเป็นสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังครับ ต่อมา ดาวทะเล หรือปลาดาว ถ้าพร้อมแล้วจับเวลาครับ
Five, four, three, two, one.
ดาวทะเลเป็นสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังครับ ภาพเต่าทะเล ถ้าพร้อมแล้วจับเวลาครับ
Five, four, three, two, one.
เต่าทะเลเป็นสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังครับ ภาพสุดท้าย แมลงเต่าทอง ถ้าพร้อมแล้วจับเวลาครับ
Five, four, three, two, one.
แมลงเต่าทองจัดเป็นสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังครับ เป็นยังไงบ้างครับ สนุกกันไหม ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม หรือถ้ามีข้อสงสัยสามารถคอมเมนต์สอบถามได้เลยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ